สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมารีวิวอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะเปิ้ลอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะที่กมเจ็ดนะคะหนองเสือคลองสิบนะคะอยู่เลียบฝั่งตะวันตกนะคะแปลงนี้นะคะสามร้อยสี่สิบเก้าตารางวานะคะเนี่ยค่ะเริ่มจากธงนี้เลยนะคะสามร้อยสี่สิบเก้าตารางวาถมเรียบร้อยนะคะสวยงามมากค่ะจนไปถึงฝั่งโน้นนะคะเห็นไหมคะตรงโน้นนะคะตรงตรงโน้นนะคะตรงนี้ติดถนนลาดยางนะคะแปลงที่ดินตรงนี้ค่ะติดถนนลาดยางนะคะเราขายเพียงตารางวาละ แปดพัน บาทนะคะ แปดพัน บาทนะท่านทำอะไรได้บ้างนะคะสามารถมาทำธุรกิจร้านกาแฟก็ได้ร้านซ่อมรถก็ได้ทำโกดังก็ได้คือทำได้ทุกอย่างค่ะเพราะว่าสถานที่ดินตรงนี้ค่ะอยู่ใกล้กับอำเภอหนองเสือค่ะแค่สองกิโลเมตรนะคะห่างจากหมายเลขคลองหลวงสามศูนย์ห้าแค่ เจ็ดกิโลเมตรนะคะห่างจากคลองระพีพัฒน์นะคะสิบสี่กิโลเมตรนะคะตรงนี้นะคะห่างจากธัญบุรีสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ห่างจากหนองแคแค่ยี่สิบสี่กิโลเมตรนะคะตรงนี้ค่ะใกล้อำเภอหนองเสืออำเภอหนองเสือเป็นอำเภอที่มีความเจริญมากนะคะทั้งโรงพยาบาลทั้งธนาคารทั้งตลาดนะคะเปิ้ลจะบอกให้นะคะท่านสามารถมาซื้อที่ดินตรงนี้ทำธุรกิจหรือท่านจะสร้างบ้านก็ได้นะคะตรงนี้เหมาะมากๆค่ะเราถมให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สามร้อยสี่สิบเก้าตารางวาค่ะติดถนนลาดยางเลยนะคะเห็นไหมคะตรงนี้ค่ะข้ามฝั่งไปนะคะก็จะเป็นอำเภอหนองเสือนะคะเป็นคลองสิบนะคะฝั่งโน้นนะคะนะคะเห็นไหมคะนี่คือบรรยากาศโดยรอบของแปลงที่ดินนะคะสามร้อยสี่สิบเก้าตารางวานะคะที่กมเจ็ดนะคะนะคะทั้งเงินสดเงินผ่อนของเราได้หมดนะคะวางเงินดาวนะคะแค่ ห้าหมื่น บาทนะคะของเราวางเงินดาวแค่ ห้าหมื่น บาทใช้สำเนาบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านนะคะพร้อมทำสัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะสนใจรีบทักเปิ้ลมาได้เลยนะคะอ่า เฟซบุ๊ก นะคะเปิ้ลนักขนันนะคะเพจขายที่ดินค่ะเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้านะคะรบกวนทุกท่านนะคะกดติดตามช่อง YouTube นะคะเปิ้ลขายที่ดินให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้เปิ้ลมาที่มาอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินเลยนะคะกมเจ็ดคลองสิบหนองเสือปทุมธานีค่ะสนใจรีบทักมาได้เลยนะคะ ที่ดินของเราสวยมากค่ะวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ